Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงอง บริษัท Kid and Kiss และไทย vanguard คลับ สนใจสินค้าตัวไหนเข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม เราจะมาต่อกันที่ unit เกรดหนึ่งกันต่อเลยนะครับผมกับอ่ะใบนี้เลย Brave Shooter กองโจรนั่นเอง ความสามารถมีแค่อย่างเดียวจ้า ความสามารถ auto เกิดที่ช่อง rear guard เมื่อตัวนี้โจมตี ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan Aqua Force และจำนวน rear guard ที่อยู่ในสภาพ rest ของคุณ มี สอง ใบหรือน้อยกว่า ตัวนี้พลังโจมตีจะบวก สามพัน จนจบการต่อสู้ อ่าสมมติเรามี vanguard อยู่ก่อนละกันนะครับผมอ่าตัวนี้อยู่ rear ละกัน แล้วก็มี van อยู่ตัวหนึ่ง อ่าสมมติเมื่อตัวนี้โจมตีเราก็เช็คก่อนว่าเรามี rear ที่ rest อยู่กี่ใบ อย่างเช่นตอนนี้เรามี rear ที่ rest อยู่แค่ใบเดียวแบบนี้ครับผม เมื่อตัวนี้ตีปุ๊บก็บวก สามพันกลายเป็นตี หนึ่งหมื่น นั่นเอง พูดง่ายๆ เป็นตัวที่ค่อนข้างจะใช้งานง่ายมาก เพราะว่า Aqua Force ต้องการตัวที่มันตีง่ายๆอย่างนี้อยู่แล้ว เพราะว่ายิ่งทำให้เราตีง่ายเท่าไหร่ตีเราก็จะตีถี่ได้มากขึ้นเท่านั้น หรือก็บุกได้หนักขึ้นมากเท่านั้นนั่นเองครับผม นี่จะเป็นความสามารถของ Brave Shooter กองโจรนั่นเอง ก็ในที่สุดเราก็จะมีตัวตี หนึ่งหมื่น ที่เป็นเกรดหนึ่งเหมือนกับ clan อื่นๆแล้วนั่นเองจ้า เกรดหนึ่งมาถัดมาครับผมกับตัวนี้เลย Battle Siren Euphelia จ้า ความสามารถมีแค่อย่างเดียว ความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard มีค่า cost เป็น Counter Blast หนึ่งนะครับผม เมื่อตัวนี้ boost ให้ clan Aqua Force ที่มีความสามารถ Limit Break สี่ ก็จ่ายค่า cost ได้ ถ้าเกิดจ่ายก็จะบวกพลังโจมตีให้อีก สามพัน จนจบการต่อสู้ อ่า สมมุติว่า อ่า เดี๋ยวเอาตัวไหนดี อ่า ตัวนี้ก็ได้ อ่า แล้วก็มีหนึ่ง damage ก่อนละกัน อย่างนี้ละกันนะครับผม เมื่อทำการ boost ให้ Aqua Force ที่มี Limit Break สี่ เอฟเฟกต์ทำงานก็ Counter Blast หนึ่ง แล้วก็บวกพลังให้อีก สามพัน นั่นเอง แต่แน่นอนว่าไม่สามารถคว่ำสี่แล้วบวก สามพัน ไปสี่รอบทำไม่ได้ มัน อ่า เรา boost แค่ครั้งเดียว ก็เลยกด skill ได้แค่ครั้งเดียวนั่นเองครับผม มันไม่ใช่แบบ boost ทีกดคว่ำสี่บวก หมื่นสองพัน ไม่ไหวนั่นเยอะเกินไปนะ อ่ะ นี่จะเป็นความสามารถของ Battle Siren Euphelia นั่นเองจ้า เกรดหนึ่งมาถัดมาครับผมกับ พี จี โล่มรกต plus ข่าว ขอไม่พูดถึงนะครับผม พูดบ่อยมากแล้ว อ่ะ มาดูเกรดสองกันต่อบ้าง เกรดสองใบนี้ครับผมกับไททันแห่งปืนลำแสง ความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard เท่านั้น เมื่อตัวนี้โจมตี ถ้า vanguard หรือ rear guard คุณเป็น clan Aqua Force ที่มีความสามารถ Limit Break สี่ เมื่อตัวนี้โจมตีจะบวก สามพัน จนจบการต่อสู้ คือมันเป็นตัวตี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นั่นเองครับผม ก็เมื่อตัวนี้สั่งตีปุ๊บ อ่ะ ถ้าเรามีตัวที่ไม่มี Limit Break สี่ เป็น Aqua Force อยู่ในสนาม ก็บวก สามพัน กลายเป็นตี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นั่นเอง โอ้โห เรียกได้ว่าโหดมากๆครับผม มันตีง่ายไง ตีง่ายๆ โอเค เกรดสองมาถัดมาจ้ากับ Brave Shooter ปืนคู่ ซึ่งจริงๆเอฟเฟกต์มันจะเหมือนกับ Brave Shooter กองโจรเลย ก็คือเมื่อตัวนี้อยู่ช่อง rear guard เมื่อโจมตี ถ้า vanguard คุณเป็น clan Aqua Force และจำนวน rear guard ที่อยู่ในสภาพ rest ของคุณ สอง ใบ หรือน้อยกว่า ตัวนี้พลังโจมตีบวก สามพัน ก็สมมุติว่าสนามมันเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ละกัน อ่ะ ตัวนี้โจมตีก็บวก สามพัน จริงไหมครับ ตัวนี้โจมตีก็ยังได้อยู่เพราะว่าจำนวน rear guard ที่ rest มัน สอง ใบ พอดีก็เลยรอดตายรอดผ่านเงื่อนไขแบบบุญวินนั่นเองครับผม เพราะว่าอ่ามันบอกว่าต้อง สอง ใบหรือน้อยกว่า นั่นก็คือ สอง ใบพอดีก็ได้ แต่ถ้าเกิด rest สามใบนี่คือไม่ได้แล้วนะ แต่งี้คือตีปุ๊บก็จะบวกพลังนั่นเอง นี่จะเป็นความสามารถของคู่นี้นั่นเองครับผม ก็จะเป็นความสามารถของ Brave Shooter ทั้ง สอง แบบนั่นเอง เก่งไหมค่อนข้างคิดว่าเก่งมาก เกรดสองมาถัดมาครับผมกับ เทียไนท์ลูคัส ตัวนี้ใช้งานง่ายมาก เป็นตัวที่แบบว่า clan อื่นเขามีมานานแล้ว เราเพิ่งจะมีกัน นั่นก็คือความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ มีค่า cost เป็น counter blast สองเดี๋ยวเตรียมไว้ก่อนนะ เมื่อตัวนี้โจมตีฮิตสำเร็จ ซึ่งฮิตอะไรก็ได้ hit rear คือให้ rear ตาย หรือว่าจะ hit van ให้เขาให้เขาเสียเลือดก็ได้นะครับผม ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan อควาฟอร์ดก็คว่ำสองจั่วหนึ่งนั่นเองอ่ะสมมติตัวนี้ตี ตีอาจจะตี rear guard ด้วยซ้ำถ้าตีฮิตปุ๊บฝั่งตรงข้ามถ้าเกิดตี rear ก็ตาย ตี van ก็มีการ damage check อะไรแบบนี้ เอฟเฟกต์ทำงาน คว่ำสอง จั่วหนึ่งนั่นเองครับผม แค่นี้เอง เป็นตัวที่เล่นง่ายใช้ง่ายนั่นเองจ้า ต่อมาก็จะเป็นเกรดสามนะครับผมกับใบแรกเลย ไททันแห่งหอคอย ปืนลำแสงแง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 นะครับผม ก็จะเป็นตัวที่ตีง่ายตีแรง กับความสามารถสองอย่างด้วยกัน ความสามารถที่หนึ่ง auto เกิดที่ช่อง vanguard limit break สี่เมื่อตัวนี้โจมตี vanguard ฝ่ายตรงข้าม อยู่ดีนี้พลังโจมตีจะบวก ห้าพัน จนจบการต่อสู้ก็เหมือนกับพวกอากันโมอะไรแบบเนี้ยตีปุ๊บบวก ห้าพัน แต่ข้อเสียคือมันยิงแค่หมื่นเดียวนะครับผมทำให้ใช้งานได้ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยง่ายพูดง่ายๆไม่ค่อยง่าย กับอีกเอฟเฟกต์หนึ่งคือเอฟเฟกต์ประเภท auto เกิดในช่อง rear guard เมื่อตัวนี้โจมตี vanguard ถ้า vanguard คุณเป็น clan คอฟอร์ดอ่าอย่างนี้ละกันอ่าแล้วก็ vanguard เป็น clan คอฟอร์ดเนาะอ่าอย่างนี้ละกัน เมื่อตัวนี้โจมตีปุ๊บก็จะบวก สองพัน จนจบการต่อสู้ แต่ต้องตี van ฝั่งตรงข้ามนะ ก็จะเป็นตัวที่อ่าค่อนข้างจะใช้งานง่าย ตีง่ายอยู่ van ก็ตีได้ อยู่ rear ก็ตีได้ นั่นเองครับผม โอเค เกรดสามไปถัดมาจ้ากับ เรือรบเคลื่อนที่อาอาเคลื่อนพลอาคีรอนนั่นเองครับผม เจ้าเรือรบเคลื่อนพลอาคีรอนเนี่ยความสามารถมีแค่อย่างเดียว ความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard เมื่อตัวนี้โจมตี hit vanguard นะครับผมคือมีการเสียเลือดเกิดขึ้น ให้เลือก unit clan คอฟอร์ดของคุณหนึ่งใบ และจะได้รับพลังโจมตีบวก สามพัน จนจบ turn คือมันทำให้ตัวที่ตีต่อจากนี้ก็จะตีแรงขึ้นอีกนั่นเองครับผม เป็นตัวที่น่าใช้มากๆ เพราะว่าถ้าเกิดทำเงื่อนไขสำเร็จปุ๊บ rear อีกฝั่งที่รอตีอยู่ ก็จะ ตีหนักมากแน่นอน โอเค คราวนี้ก็จะมาถึงเกรดสาม สองใบสุดท้ายนะครับผมซึ่งเป็นจุดเด็ดของสายนี้เลยก็ว่าได้อ่ะก่อนหนึ่งเดี๋ยวเตรียม limit break สี่ก่อนต้องมีสี่ damage หนึ่ง สอง สาม สี่โอเคมีสี่ damage แล้วนะครับผมอ่ะมาดูความสามารถกันเอาความสามารถของอ่า break ride ก่อนละกันกับมังกรสีครามที่บอยบิน Transcall Dragon ซึ่งเก่งมากๆความสามารถมีสามอย่างนะครับผมเอาอย่างสุดท้ายก่อนก็คือขุนนางอ่ะไม่พูดถึงอนาข้ามแล้วนะอันที่สองก็คือ auto เกิดที่ช่อง vanguard เท่านั้นนะครับผมเมื่อตัวนี้โจมตี vanguard ก็จะบวก สองพัน จนจบการต่อสู้คือมันตีเอง หมื่นสามพัน ง่ายๆเลยพูดได้ง่าย cost ride มาก็ไม่กลัวตีเองได้ก็เข้าอะไรแบบเนี้ยก็โหดมาก แต่ที่โหดคือ skill break ride ของมันครับผม break ride skill auto limit break สี่เมื่อ unit clan คอฟอร์ด ride ทับ unit นี้เราเลือก vanguard ของคุณหนึ่งใบและจนกว่าจะจบ turn จะได้ความสามารถพิเศษบวก หมื่น อ่ะพลังบวก หมื่น ก่อนและได้รับความสามารถ auto เกิดที่ช่อง vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard คู่แข่งต้องอ่าต้องสามารถเลือกว่าจะทิ้งบนมือหนึ่งใบไหมถ้าเกิดไม่ทิ้งใช่ไหมครับผมก็จะบวก van เราจะบวกคีแล้วก็ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถ call การ์ดลง Guardian Circle ได้แล้วนั่นเองคือแบบบางการทีหลังก็ไม่ทันแล้วอะไรแบบเนี้ยมาดูวิธีการใช้งานกันก่อนอื่นก็คือเราก็ต้องทำการ break ride ก่อนป้า van บวกหนึ่งหมื่น และได้รับ skill พิเศษก็คือเมื่อตีปุ๊บฝ่ายตรงข้ามต้องทิ้งบนมือหนึ่งใบก่อนถ้าเกิดไม่ทิ้งก็จะห้ามการ์ดเลยแล้วเราก็จะบวกหนึ่งคีไปด้วยนะครับผมเป็นตัวที่ใจไหลมากกดเดินฝ่ายตรงข้ามต้องทิ้งหนึ่งใบแน่นอนเมื่อ break ride แต่ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมีการทิ้งเกิดขึ้นก็อ่ะก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ combo แล้วนั่นเองแต่ข้อดีมันก็คือเนื่องจากมันเป็นการเอาเทคใหม่ให้ vanguard ทำให้ถ้าเกิดเราตีไปปุ๊บแล้วแบบมันได้ heal อย่างเงี้ย limit break สี่ก็จะยังไม่หายนั่นเองนะผมค่อนข้างจะน่ากลัวอยู่หรือแม้แต่ตัว Transcore Dragon เนี่ยอนาคตถ้าเกิดเล่นคู่กับ van เกรดสามที่มันลุกได้ของคอฟอร์ดก็จะเป็นการใช้ย้ำ skill สองรอบเลยนะเพราะ skill มันอยู่จนจบ turn ไงไม่ใช่อยู่แค่จนจบการต่อสู้เป็นอะไรที่แบบอืมน่ากลัวนะครับผม สุดท้ายก็คือการ์ดเกรดสามสุดแข็งแกร่งอีกใบหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือ Last Card Levon นั่นเองใบนี้ให้นึกถึง Majesty Lord Buster เลยครับผมเพราะมันสามารถปั๊มประมาณสองคีย์ไว้ตลอดเวลาได้อ่ะ skill มีสามอย่างอ่ะอย่างสุดท้ายก่อน Continue เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ขุนนางเหมือนเดิมจ้า skill อันที่สอง skill ประเภท Active เกิดที่ช่อง vanguard มีค่า cost เป็น counter blast หนึ่งนะครับผม ก็คว่ำหนึ่งแล้วตัวนี้ก็จะได้รับโจมตีบวก สองพัน จนจบ turn ก็คือคว่ำหนึ่งปุ๊บปั๊มพลัง สองพัน นั่นเอง จะครอบอีกก็ได้จนกว่าจะพอใจ เพราะว่ามันเป็น Active จะใช้หนึ่งครั้ง ใช้สองครั้งก็แล้วแต่นะครับผม แล้วมันไม่ใช่ limit break ด้วย skill ที่สองเนี่ยสามารถปั๊มพลังได้ตามใจชอบเลย ส่วน skill อันแรกสุดเลย skill ที่สำคัญที่สุด skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard limit break สี่นะครับผม มีค่า cost เป็น counter blast หนึ่งเมื่อตัวนี้โจมตี vanguard เราถ้าเกิดจำนวนการ์ด clan อควาฟอร์ดที่อยู่ในสภาพ rest บนแถวหน้าของคุณมีสามใบ ก็จ่ายค่า cost ได้ ถ้าจ่ายบวก สามพันบวกหนึ่งคีนั่นเองครับผม ก็สมมุติว่าพี่ชินมีเรียวอยู่อย่างนี้ กับอย่างนี้ละกัน ก็เอาตัวนี้ตีไปก่อน อ่า ตัวนี้ก็ตีไปก่อน แล้วพอก็เอาเลวอนตีปุ๊บ เขาจะเช็คก่อนเลยนะครับผมว่า ถ้าตัวนี้โจมตีอะไรอ่ะต้องโจมตี vanguard และ vanguard คุณเป็น clan อควาฟอร์ดไหมเป็น คราวนี้อยู่ในสภาพ rest สังเกตสิครับว่ามันมี rest กี่ตัว อ่า มี rest สามใบ ก็เลยกลายเป็นว่า skill บวกหนึ่งคีกับบวก สามพัน เนี่ย พลังจะทำงานทันที ก็ทำให้มีพลังที่สูงขึ้นไม่พอแล้ว ยังจะคู่คีสองคีอีกนะครับผม เป็นอะไรที่แบบ อืม น่ากลัว นั่นเอง ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดของ clan อควาฟอร์ดในชุดนี้นั่นเองครับผม ก็หลักๆก็คือตัว break ride แนะนำให้เก็บไว้เลยนะครับผม และจะไปเล่นสายเลวอนต่อก็ได้ หรือจะเล่นสายเจนูเวสก็ได้ น่ากลัวทั้งคู่นั่นเอง แต่สำหรับวันนี้พี่ชินกับการ review คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันต่อคลิปหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย